เปิดราคาที่จัดงานแต่งเวียร์และวิกกี้ในโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยาจูงมือกันจดทะเบียนสมรสไปไม่นาน พร้อมกับเดินสายแจกการ์ดแต่งงาน และทยอยปล่อยภาพหวานๆออกมาต่อเนื่องให้ได้เห็นกัน ซึ่งในรายละเอียดการ์ดงานแต่งของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้พีมนยาได้ระบุถึงกำหนดการงานแต่งว่าจัดขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคม 65 เวลา 8 นาฬิกา โดยเป็นพิธีแห่ขันหมาก จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที เป็นพิธีสวมแหวน และเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ เวลา 10 นาฬิกา พิธียกน้ำชา เวลา 12 นาฬิกา ฉลองมงคลสมรส นอกจากนี้ยังมี after party ในเวลา 18 นาฬิกา ณ ห้องบอลรูม โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพอยากรู้หรือเปล่าคะว่าค่าจัดงานแต่งของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้พีมนยาในโรงแรมแห่งนี้ราคาเท่าไหร่ เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันค่ะ โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพเป็นโรงแรมบูติกรีสอร์ทแห่งใหม่บนถนนเจริญกรุง สามารถจัดพิธีสำคัญได้ทั้งในห้องบอลรูมและพื้นที่กลางแจ้ง ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมไอเดียงานแต่งและร้านค้าสำหรับคู่รักที่กำลังมองหาสถานที่จัดงานมงคลสมรสและในวันสำคัญต่างๆพบว่าโรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพมีเรทราคาจัดงานเลี้ยงออกเป็น 3 ขนาดตามจำนวนผู้เข้าร่วมงานดังนี้ค็อกเทล 650 ท่าน โต๊ะจีน 370 ท่าน บุฟเฟ่ 370 ท่าน ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ 1,500,000 บาท ค็อกเทล 200 ท่าน โต๊ะจีน 150 ท่าน บุฟเฟ่ 150 ท่าน ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ 400,000 บาท ค็อกเทล 110 ท่าน โต๊ะจีน 60 ท่าน บุฟเฟ่ 60 ท่าน ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ 250,000 บาท หากเทียบค่าจัดงานแต่งงานระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้พีมนยา คาดว่าราคาน่าจะไม่หนีเกินนี้ แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการสันนิษฐานในเบื้องต้นเท่านั้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ